ลืมกดอัดจ้า อันนี้ใส่ใส่มิตข้าวโอ๊ตเจียแล้วก็โยเกิร์ตเข้าไปแล้ว แล้วก็เนยถั่ว อันนี้รอบ รอบสองละลืม เนยถั่วกับ อันนี้มันก็เข้ากันนะ เนยถั่วไปนิดนึง ชั้นแรกลืม โอเค เราจะใส่เจีย ลืม ลืม ชั้นแรก ชั้นแรกสวยงาม ใส่ไปช้อนหนึ่ง เราจะฟูขึ้นมาเอง ฟูฟู แล้ว เราจะเกิดลงไปกระป๋องที่สอง มีน้ำวีก็จะให้มัน ดูดินดาเนื้อมันครีมมี่มาก เหมือนไอ้กรีกโยเกิร์ตเลย ปิดได้ไหมอ่ะ ใส่ลงไป นี่เวฟเสร็จแล้วน้องเขาก็จะ เหลวๆ สูตรของเรา เราจะใส่นี้ลงไปนิดนึง น้ำมันมะกอก virgin นี่ช้อนหนึ่งเพื่อให้น้องเขาตกแต่งสวยงาม นะจ๊ะน้ำมันมะกอก ใครกินไม่ได้แสบคอก็เอามาใส่สลัด คนๆแบบนี้ อ่ะมาตกแต่ง แบบ จี๊ดแบบนี้นะจ๊ะแต่งแบบไหนก็ได้ ตามสไตล์ใครมันดูดีไซน์นะ แบบนี้นะจ๊ะดูน้องจ้ะ ทาไปเลยอร่อยตรงนี้แหละตรงเนยถั่วเนยถั่วกับโยเกิร์ตมันก็เข้ากันกับกล้วยอร่อย เออตกแต่งก็มีผลไม้เข้ามาใส่นะนี่มันมีแค่กล้วย นี่ ปึ๊บ อ่ะโอเคเดี๋ยวเอานี่ตกแต่งลวดลายก็ไม่ยากทำแบบนี้จ้ะคือปาดไปปาดมานี่นี่ นี่สวยงามไหมเนี่ย โดยประมาณเสร็จแล้ว นี่นี่ ว้าว มาเลยนี่จิ๊บนี่อยากให้มันเป็นแบบไหนก็วนไป นี่เรียบร้อยเทนเสร็จแล้ว เดี๋ยวไปกินตอนหลังออกกำลังกายจิ๊บ ลืมปิดฝาปิดฝาเข้าตู้เย็นก่อน แอนเอาลุงเอา สีสันสวยงามเหมือนเค้กเลยอ่ะ ว้าวมา ตะข้าวกินได้ โอ้ ปึ๊บอ่ะ สำหรับลุงกินไม่ได้ถึงสามวันหรอก เหมือนเค้กนะปึ๊บ ฟับนี่อ่ะอุ้ยมันแตกอ่ะจริงๆมันต้องสวยงามกว่านี้นี่ ใส่กล้วยลงไปคนละ ครึ่งลูกนะลุงเนี่ย กล้วยนั่นแหละ ต่อมา ใส่ถั่วลงไปว้าว อือหือ ใส่ถั่วแล้ว อร่อยไหม ใส่ถั่วแล้วก็ใส่น้ำผึ้งด้วย น้ำผึ้งป่าน้ำผึ้งชาวบ้าน ว้าวช้อนหนึ่งก็พอ ช้อนเดียวเพราะว่าความเป็นรสว้าวน่าอร่อยไหมอาลุง นี่เราจะฟึบชิมก่อนขอชิมคำเดี๋ยวเราจะช่วยเล็ก กินกล้วยไปด้วยกินพรีไบโอติกตอนเช้าอืมนี่ อืม อืมอร่อยลุงจุดนี้อร่อยมากน้ำผึ้งเปรี้ยวๆหวานๆแต่อีกช้อนน้ำผึ้งป่าไม่ได้หวานมาก มันเปรี้ยวเพราะว่ามันมีรวงมีรังมัน มันโยเกิร์ตเปรี้ยวๆด้วยอืมอร่อยเอ้า ลุงดูดิอร่อยมาก อืมอร่อย